สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนนักเรียน เรื่องการรวมจำนวนของสิ่งของที่ไม่เกิน 10 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมานำเสนอนักเรียนอย่างง่ายๆ และไม่ยาวนะไม่นานเท่าไหร่นะคะ เด็กๆมาดูกันเลยนะคะ ครูจะยกตัวอย่าง ดูที่แผนภูมินี้นะคะ มีดวงอาทิตย์ 3 ดวง นำมาเพิ่มอีก 3 ดวง เด็กๆดูนะคะ เป็นดวงอาทิตย์ทั้งหมด 6 ดวง ใช่ไหมคะ ดูใหม่อีกนะคะ มีดวงอาทิตย์ 3 ดวง กับอีก 3 ดวง รวมเป็นดวงอาทิตย์ 6 ดวง ใช่ไหมคะลูก ต่อไป มาดูตัวอย่างอีก มีสตรอเบอรี่3 ผล กับสตรอเบอรี่ ขอโทษ มีสตรอเบอรี่4 ผล กับสตรอเบอรี่3 ผล รวมเป็นสตรอเบอรี่7 ผล ใช่ไหมคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆดูนะคะ มีเครื่องบิน 7 ลำ กับเครื่องบินอีก2 ลำ รวมเป็นเครื่องบิน 6 ลำ เด็กๆเข้าใจไหมคะ คือการนำจำนวนต้นจำนวนแรก มารวมกับจำนวนหลัง จำนวนแรก 4 จำนวนหลัง 2 นำมารวมกันก็นับนะคะ นับจากจำนวนแรก นับต่อจากจำนวนแรก ไปเลยทีละ1นะคะ จำนวนแรกรู้แล้วว่าเป็น 4 นับต่อจากจำนวนที่ 2 ต่อเลยทีละ 1 นับต่อจาก 4 4 แล้วก็นับเป็น 5 และ 6 นี่จะเป็นการนับรวมจำนวนที่รวดเร็วนับลัดนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เด็กๆ